ฉันแค่เป็นห่วงเขามาก ตอนนี้อาจจะติดอยู่กับที่ไหนกับสักแห่งกับลาสคนเดียว ความก่อให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉันพยายามอยู่ คุณล้มเหลว และใครจะรู้ด้วยซ้ำว่าเจอยู่ที่ไหนจู้ ฉันจะพบพวกเขา เจ้าปรารถนาพลังที่จะบดขยี้ศัตรูของเจ้าใช่ไหมเรื่องเฟ้งมังกรแห่งความหายนะนั้นถูกจำคุกฉันก็เหมือนกัน เจ้าที่ตัดได้เพียงเท่านั้น ใบมีด ปริซึมทั้ง5ใบค้นหาใบมีดเพื่อปล่อยปล่อยฉันอิสระแต่ไม่ต้องมาให้ฉัน อะไรแบบนี้ไม่ควรอยู่ในมือของคุณ ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร แต่ฉันชอบมัน ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ไอ้เนี่ยเป็นแมลงเหรอ ไอ้เนี่ยเป็นแมลงเหรอ การคุณต้องการเป็นคนที่ชื่นชอบชื่อตัวอ่อน ทุกคนคิดว่าฉันเป็นเหมือนคุณคือเป็นตัวร้าย และที่สามารถช่วยพวกเขาได้ ไม่ อีกไม่นาน ฉันจะลุกขึ้น นินจาโกบนสนามเส้นสัง 17 เมษายนนี้